โบ๊ะบ๊ะไม่ไหวเด่นคุณหลุดพูดถึงสเปคเกรทรีบเบรกก่อนโดนแอร์ชมีซุ่ม ยกเป็นอาจารย์สอนเรื่องรัก โบ๊ะบ๊ะไม่ไหวเด่นคุณ หลังจากที่พระเอกหนุ่ม เด่นคุณงามเนตร เลิกกับนักร้องสาวเสียงดี แกรนเดอะสตาร์ หรือแกรนกรภัสสรด้วยเสียงกล้าวกลับมาเป็นเพื่อนกันแทนตอนนี้ก็ถือว่าผ่านความเศร้ามาแล้ว และก็เจ้าตัวเองก็เผยว่าแฮปปี้กับชีวิตโสดไปแล้ว ล่าสุด วันที่ สามสิบ ตุลาคม ระหว่างที่เด่นคุณให้สัมภาษณ์เรื่องละครพรหมลิขิตร่วมกับเกรทวรินทร์เจ้าตัวได้เผยด้วยว่ามีพระเอกหนุ่มรุ่นพี่เป็นแบบอย่าง และมักจะปรึกษาเรื่องความรักแถมยังหลุดพูดถึงสเปคสาวของเกรทจนเจ้าตัวต้องรีบเบรก เกรทตรงกับที่เราคิดไหมเป็นผู้ชายที่อบอุ่น เด่นคุณ ใช่ครับเวลาผมมีอะไรไม่สบายใจก็มีพี่เกรทนี่แหละคุยกันได้เป็นชั่วโมงเลย คุยเรื่องสาวๆไหม เด่นคุณ ไม่มีไม่มีผมโกหกไม่ค่อยเป็นด้วย หันไปมองเกรท แต่คุยเรื่องสาวๆคือให้เขาแนะนำนะไม่ได้หมายความว่าเขาจะพูดว่าเขามีอะไร เขาแนะนำว่าควรทำตัวยังไงควรปฏิบัติยังไงกับผู้หญิงเพราะว่าผมเป็นผู้ชายห่ามๆเขาสอนให้ผมให้เกียรติผู้หญิงเราต้องให้เกียรติเพศแม่แต่ตัวเองต้องมีความเป็นผู้ชายด้วย ต้องมีความเป็นแมนด้วยและต้องให้เกียรติผู้หญิง เขาสอนไหมว่าถ้าเกิดเรามีหลายคนควรจะคุยยังไง เด่นคุณ เขาไม่ให้มีแฟนหลายคนครับ เขาบอกว่าสองคนก็เหนื่อยแล้วครับ เขาผ่านอะไรมาเยอะประสบการณ์เยอะ แสดงว่าใน Google ที่ขึ้นมาคือเรื่องจริง เด่นคุณ ผมว่าความรู้ใน Google อาจจะไม่ใช่ความจริงทั้งหมดครับ เขาชวนผมทำบุญนะ เขาบอกให้ผมไปไหว้พระบรมรูปต่างๆก่อนที่จะออนแอร์ ทำไมถึงแนะนำเรื่องความรัก เด่นคุณ ก็ผมเลิกกับแฟนไง เกรท เด่นก็ดูน่าเศร้าๆพอคุยกันก็แชร์ประสบการณ์ชีวิตกัน เศร้าตั้งแต่ตอนนั้น จนวันนี้ก็ยังเศร้าอยู่เหรอ เด่นคุณ นานแล้วครับ เกรท นานแล้วครับก็เหมือนปรึกษากันและแชร์ความรู้ของเราในการที่เราเคยผ่านอะไรมาผมเองก็มีบทเรียน เด่นคุณ จะให้พูดสเปคพี่เกรทเลยไหมล่ะ เขาชอบคนเก๋ๆให้พื้นที่ซึ่งกันและกัน เกรท ไม่ต้องตอบพอแล้วหยุดแค่นี้ เกรทเจ้าชู้ไหม เด่นคุณ ไม่นะครับ ถ้าพูดถึงความเจ้าชู้ ถ้าสมมุติเขามีแฟนคนนี้ไม่คนนี้สอนให้ผมมีแฟนคนเดียวตอนนี้เขาก็โสด มีคุยหลายคนไหม เด่นคุณ ไม่รู้ เสียงสูง เกรท ตายตาย คิดยังไงที่ยกให้เป็นอาจารย์เกรท เด่นคุณ ผมมาจะเป็นเขาต่อในอนาคต แววตาเขาดูอบอุ่นดีครับ ผมชอบพี่เกรทที่มีแววตาอบอุ่น ผมลองไปมาหลายคนแล้ว ป๊อปถากูลก็ลองไปมาแล้ว อันนี้ดีสุด เกรท อันนี้พูดถึงทุกๆคนเลยไม่ใช่แค่เฉพาะเด่นคุณผมก็หวังดีกับทุกๆคนเลยใครระมาที่มาปรึกษาอะไรก็ได้เลยเรื่องการใช้ชีวิตนะ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงแต่ถ้าเขาถามมาก็ตอบไป เด่นคุณ ล่าสุดผมไปงานเจอพี่บอยปกรณ์ก็คุยกันพี่บอยบอกว่าไอ้เด่นเรื่องนี้มึงต้องปรึกษาเกรทเลย มึงต้องคุยกับเกรทเยอะๆเขาพูดย้ำหลายรอบมาก ส่วนใหญ่เราจะปรึกษาอะไรกับเขา เด่นคุณ ผมอาจจะเป็นคนอ่อนเรื่องชีวิตรัก แต่คนนี้ผมมองเห็นถึงหินผาที่แข็งแกร่ง เกรท คนเขาจะเข้าใจกูยังไง เด่นคุณ เป็นคนจิตใจดีไงที่เอาใจแฟนเก่งในช่วงเวลาที่มีแฟน แต่ตอนนี้เขาโสดจริงคุยกี่คนเหรอไม่นะไม่ได้เล่าให้ฟัง ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมข่าวสดใหม่ทันใจของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ